เป็นลมมันคือบ่เย็นวะ
แกล้งมัน เอาเปิดพัดลมมันแม่
พัดลมมันคือบ่เย็นวะ นั่งตั้งโดนล่ะ
ไปเปิดอีสาวออกมาก่อนนะเออมันออกมาก่อนจะเพิ่มเปิด
มาเร็ว
ถึงเวลาออกข้างนอกอะ
ออกแล้วค่ะ มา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 นั่งตากพัดลมมากัดข้างนอกดีไหม ค่ะ
เอาอันนี่ไปอยู่บาทมันนะบาท
ฮะ
สเก็ตบอร์ด เดี๋ยวผมเปิด
ฮะปิดทำไมคะเอาลงเสียงปิดให้ยังบาท กำลังเย็นเลย ไปนั่งตากพัดลมกันเหรอคะบาสบาสคะอุ้มหน่อยค่ะ อุ้มสากหน่อยค่ะ อุ้มหน่อยค่ะบาส เวีย
อย่าเลียอย่าเลีย
กินน้ำกับกินอะไรก็พูดกันเลยวะ อุ้มอุ้มอุ้มนะบาสบาสขาอุ้มนะคะผัวขาค่ะ นั่นแหละค่ะอุ้มนะคะ มีความสุขแห้ง หยอกน้ำบาดหยอกน้ำเดาตั้งแต่กาบอลุดเดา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  บาดผ้ายางเนี่ยบาด เอาก็อุ้มหน่อยแท้
อย่าเลีย
อุ้มอุ้มเขาได้บาด ได้จูบปากบาดเหรอเมื่อกี้น่ะ ขอแบ่งกันจีบาดขาอุ้มอุ้มจากหน่อยค่ะ
บายบาทอุ้มอีสาก่อน
มาเร็วตา
ได้มาเหรอคะ ค่ะค่ะค่ะทำเลยค่ะ ทำเลยค่ะทำจากเลยค่ะค่ะโอเคค่ะ
ไป ไป
อุ้มหน่อยค่ะ
เนี่ยว่า
ยายเปิดประตูเหรอคะ
ย้ายเขาบ้านนั่นซื้อย่ายไปเดี๋ยวสู้ออกไป
นะ
อุ้มหน่อยค่ะอุ้มหน่อยค่ะ
เร็ว
อุ้มจากหน่อยค่ะอุ้ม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 หน่อยค่ะ
เร็ว
คือบ่เปิดพัดลมมัน
เปิดอยู่
มา
เออ
ก็อุ้มทำไมคะถ้าไม่อุ้มหนังนอนแล้วนะคะทำเลยค่ะทำเลยค่ะทำเลยค่ะทำสากเลยค่ะสากสากยอมค่ะสากยอมค่ะ
แหม
สากยอมค่ะ สากยอมค่ะทำเลยค่ะทำเลยค่ะ
มึงก็อุ้มมันนะแม่
มันหนักอะมันอุ้มแบบนี้บ่ได้
เปิดพัดลมหน่อยก้อนก็จะว่าอย่างเปิดพัดลมหน่อยก้อนตอนนี้นะมันหนาวมันห่อนคักเอาอย่ามาเห็นกันโอ้ย โอ้ย บักข้านี่ เปิดพัดลมก่อน ยังมาอย่ากวนนะ กูหยิกยองเถียมอยู่นี่เกียร์สามได้บัตร บัตรทำไมไม่ทำอ่ะ ใจเย็นใจเย็นใจเย็น โอ๊ย หนหวยเว้ย ใจเย็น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  โอ๊ย มาสาเล่นด้วยค่ะ เล่นด้วยค่ะอย่าเล่น
อย่าแย่งกันอย่าแย่งกัน เอามาไหม
จักอีหยังมาสู่แต่ละมือสองตัวสองคนสองตัวสู
ไป
ซาก
ไป
วัด กัด
ไปไป
โอ้ยมึงนอนดีๆนะ
ไปไปไป
บอ
ไปไป
บัดอุ้มมันดู
เงามา
<laughs> ตัวสำคัญละสูตัวสำคัญละผัวเมียคู่นี่
เอาอึ๊บอึ๊บอุ้มเลยค่ะอย่างนั้นแหละค่ะ
ลุกขึ้น
ไม่ขึ้นค่ะหนูพยายามแล้วค่ะหนูไม่ขึ้นค่ะ มันไม่ได้อะค่ะ พอเปลี่ยนจากอุ้มโอ้ยมันไม่ขึ้นค่ะมันหนักมากเลยค่ะ เปลี่ยนจาก
มันถีบได้เดี๋ยวนี้มันบ่ยอมให้อุ้ม
งั้นก็มานอนด้วยกันค่ะ เฮ้ย
อย่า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  <laughs> หมกบาด มันหนหวยแล้ว
สูนแล้วนะคะ
นะ
ถ้าไม่อุ้มก็อย่ามากวนค่ะมันหนหวยแล้วค่ะไปไกลๆเลยค่ะไปไกลๆเลยค่ะ ทำอะไรคะอย่าทำนะอย่าค่ะ นั่นแหละค่ะหยอกเลยค่ะทีนี้ฮึบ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 โอ้ย โอ้ยทำแค่นี้ก็อย่าทำค่ะปล่อยฉันลงเถอะฉันจะไปตากพัดลมแล้ว
อย่าไปบังเขาเบื่อออกมา
<laughs> หมาได้เป็นควาย เห็นเนอะ
นั่งลง
เอาลง
นอนลง
บาดเขียด
นอนลง
พรเห็นคลิปนี้พรเขียดตรงเนี้ยเออละเออ
กัดเหรอ กัดเหรอ
<laughs> หมกบาด
อย่าค่ะอย่าทำจากค่ะช่วยสาวด้วยค่ะทุกคนช่วยสาวด้วยค่ะ
เขาทำอะไรโอ้ผมรับไม่ได้จริงๆในช่องนี้